สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องของ Mac นะครับในความเป็นผู้นำด้าน AI นั่นเองนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็จะมีเหตุผลมากมายนะครับที่จะชื่นชอบเครื่อง Mac เช่น จอภาพที่สวยงามแล้วก็ดีไซน์ที่ทนทานนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Apple เนี่ยยังออกแบบฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ร่วมกันด้วยนะครับ Mac เนี่ยมันจึงทำงานร่วมกับอุปกรณ์ของ Apple อื่นๆ ได้อย่างราบรื่นนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีคอมพิวเตอร์แบบไหนเนี่ยที่ทำงานกับ iPhone ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยอาจจะถามถึงเรื่องต่างๆกับคุณนะครับที่เกี่ยวกับพวก AI ต่างๆ ปัญญาประดิษฐ์และการเรียนรู้ต่างๆ หรือว่าอยากรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีความหมายยังไงกับลูกค้านะครับ เราเนี่ยก็ควรช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเห็นประโยชน์ของการเป็นเจ้าของเครื่อง Mac นะครับ ในวันนี้เนี่ยโดยการแชร์ว่าตัว Apple Silicon เนี่ยมันขับเคลื่อนคุณสมบัติด้าน AI บน Mac ได้ยังไงนะครับ แล้วก็ทำได้อย่างไรโดยที่ยังคงรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ มาดูเหตุผลเหล่านี้ว่าทำไม Mac ถึงยังเป็นผู้นำด้าน AI นะครับ เริ่มแรกก่อนเลยก็คือเริ่มจากชิปตัว M4 ที่เป็น Apple Silicon นะครับ ที่มีประสิทธิภาพที่เหนือชั้นเนี่ย CPU GPU แล้วก็ Neural Engine ที่อยู่ในชิปตระกูล M นะครับ ล้วนทรงพลังแล้วก็ประหยัดพลังงานทั้งยังปรับแต่งมาอย่างลงตัว แล้วก็สำหรับใช้สำหรับการทำงานด้าน AI และก็ ML ที่ซับซ้อนได้นะครับ เพื่อให้ทุกสิ่งที่ลูกค้าทำบน Mac เนี่ยตั้งแต่ทำงานประจำหรือว่าจะไปท่องเว็บ หรือว่าทำการ Workflow ขั้นสูงต่างๆ พวกนี้ก็จะมีความรวดเร็วแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วด้วยชิป Apple Silicon ด้วยแล้วเนี่ยแล็ปท็อป Mac เนี่ยจึงเร็วเท่ากัน ไม่ว่าจะเสียบปลั๊กหรือไม่ก็ตามนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจหรือเคยชินนะครับว่าคอมพิวเตอร์บางแบบเนี่ยมันใช้ไฟเลี้ยงเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เสียบปลั๊กให้มีไฟเลี้ยงเนี่ยมันก็จะลดทอนไปตัวประสิทธิภาพลงนะครับ แต่ว่าตัว Apple Silicon เนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเสียบปลั๊กหรือไม่เสียบเนี่ยก็ยังสามารถทำงานในระดับสูงได้เต็มที่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบตที่ใช้งานได้ตลอดทั้งวันใช้งานได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวกราฟิกแล้วก็การท่องเว็บที่รวดเร็วเนี่ยชิปที่มีตั้งแต่ M ชิป Apple นะครับ ตั้งแต่ M3 ขึ้นไปที่มีประสิทธิภาพด้านกราฟิกที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็จะเหมาะกับการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เล่นเกมที่เน้นกราฟิกได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องเครื่อง Mac เนี่ยมาพร้อมกับคุณสมบัติ Mac OS ที่ชาญฉลาดนะครับ Mac OS ที่ชาญฉลาดเนี่ยก็มันจะประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆนะครับ Mac ทุกเครื่องเนี่ยมันมี Neural Engine ที่คอยเรียนรู้ การใช้งานของเรานะครับบน Apple Silicon บน Mac ทุกเครื่องอยู่แล้วเนี่ย Apple เนี่ยก็ยังสามารถใช้ ประโยชน์จากตัว Apple Intelligence ได้นะครับ โดยให้ ลูกค้าเนี่ยเขียนหรือถ่ายทอดความตัวเอง แล้วก็ทำสิ่งต่างให้เสร็จเรียบร้อยได้สบายๆนะครับ เพียงแค่ แตะหรือคลิกปุ่มแต่ละปุ่มนะครับ เพื่อเพิ่ม เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ย้ำกับลูกค้าว่า macOS เนี่ย ได้รับการออกแบบมาโดยคำนึงถึงความเป็นส่วนตัว แล้วก็สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ฟรีด้วยนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ ตัวแอปที่เด็ดก็คือแอปรูปภาพนั่นเองนะครับ แอปรูปภาพเนี่ยที่ใช้ AI เพื่อจัดระเบียบรูปภาพโดยอัตโนมัติตามบุคคล สัตว์เลี้ยง สถานที่หรือว่าวัตถุนะครับ และลูกค้าเนี่ยสามารถยกวัตถุออกจากพื้นหลังของรูปภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยรวมถึงค้นหาและคัดลอกเอาข้อความในภาพออกมาได้นะครับ ถัดมาอีกแอปหนึ่งก็คือจะเป็นการทับซ้อนของผู้นำเสนอนะครับ การทับซ้อนผู้นำเสนอหรือ Presenter Overlay นะครับ โดยการจะวางผู้นำเสนอไว้บน เนื้อหาที่กำลังแชร์อยู่ในวิดีโอคอลนะครับ เพื่อให้งานนำเสนอของลูกค้าเนี่ยดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนผู้อื่นในสายก็สามารถเห็นผู้ที่นำเสนออยู่ได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือเป็นฟีเจอร์ที่ เรียกว่าเราอาจจะคุ้นเคยในการใช้งานอยู่แล้วครับ ก็คือการป้อนตามคำบอกบนอุปกรณ์นั่นเอง ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้การป้อนตามคำบอกหรือ dictation เนี่ย เพื่อป้อนข้อความโดยใช้แค่เสียงในทุกๆที่ที่พิมพ์ได้นะครับ และเมื่อป้อนตามคำบอกบนอุปกรณ์ที่รองรับถึง 60 ภาษาเนี่ย มันจะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับลูกค้านะครับ เนื่องจาก มันจะประมวลผลจะไม่ออกไปนอกอุปกรณ์เลย ก็คือบันทึกสิ่งที่เราพูดเนี่ย ไว้แค่ในเครื่องเท่านั้นนะครับ จะไม่ส่งออกไปยังเครื่องไหนแม้แต่ iCloud ก็ตามนะ มาเจาะลึกกันอีกครั้งเรื่องของ Apple Intelligence นะครับ เป็น ผู้นำด้าน AI ที่มีความเฉพาะตัวมากขึ้นเมื่อมาอยู่บนเครื่อง Mac นะครับ เครื่อง Mac ทุกเครื่องที่จำหน่ายบน เครื่องที่จำหน่ายในปัจจุบันเนี่ยมันจะมี Mac OS เป็น Sequoia นะครับ เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะทำงานร่วมกับ Apple Silicon นะครับ เพื่อเปิดโลกของ Apple Intelligence แล้วก็จะดึงบริบทเฉพาะตัวของลูกค้าออกมาเพื่อนำเสนอสิ่งดีๆอันชาญฉลาดที่มีประโยชน์เกี่ยวกับลูกค้ามากที่สุดนะครับ ทีนี้เนี่ยให้ลูกค้าลองทดลองสิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็จะช่วยให้ เห็นชัดถึงคุณสมบัติของ Apple Intelligence ได้มากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเครื่องมือการเขียนนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถพลิกโฉมวิธีการสื่อสารโดย ด้วยเครื่องมือการเขียนเพื่อพิสูจน์อักษรนะครับ ปรับการเขียนแล้วก็สรุปเนื้อหาของข้อความที่เลือกไว้ได้โดยการคลิกเพียงคลิกเดียวนั่นเอง ถัดมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัว Siri ครับ ตัว Siri เนี่ยดีไซน์แบบใหม่หมดนะครับ ความเข้าใจภาษาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และก็ความสามารถที่จะทำให้ลูกค้าได้พิมพ์ตอบโต้กับ Siri ได้ทุกเมื่อนะครับ การสื่อสารด้วย Siri เนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติแล้วก็ดียิ่งกว่าที่เคยเป็นนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของข้อความที่มีความสำคัญและก็มีสรุปให้ดูนะครับใน notification ในหน้า Screen Lock นะครับ ลูกค้าที่ได้รับอีเมลที่สำคัญต่อเวลามากที่สุดเนี่ยบน Inbox เนี่ยสามารถเช่นพวก อีเมลสำคัญอย่างเช่นพวกคำเชิญสำหรับการประชุมในอีก1ชั่วโมง หรือว่าการแจ้งเตือนให้เช็คอินสำหรับเที่ยวบินนะครับ แล้วก็ อีเมลที่จะช่วยสรุปข้อความได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะเห็นหน้าตาแบบในรูปตัวอย่างแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นการค้นหาด้วยภาษาธรรมชาติในแอปรูปภาพนั่นเอง ลูกค้าเนี่ยสามารถค้นหารูปภาพแล้วก็วิดีโอได้ง่ายขึ้นนะครับ เพียงแค่บรรยายสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา ทีนี้เนี่ยก็ลองใช้กันดูครับ ค่อยๆใช้ให้ตัวApple Intelligence เนี่ยมันค่อยๆจดจำนะครับ อย่างเช่น รูปภาพในแอปรูปภาพเนี่ยปกติมัน search ได้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องทำการ mark ไว้ก่อนว่ารูปเหล่านี้เป็นรูปประเภทไหน แต่ว่า Apple Intelligence เนี่ย มันจะใช้การเรียนรู้เหล่านี้แล้วก็ช่วยให้เราค้นหารูปภาพแล้วก็วิดีโอได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายสิ่งที่ต้องย้ำก็คือความเป็นส่วนตัวนะครับ ความเป็นส่วนตัวของ Apple Intelligence เนี่ย มันสามารถประมวลผลข้อมูลได้เลยบนอุปกรณ์ จึงรับรู้ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าโดยไม่ต้องรวบรวมข้อมูลดังกล่าวนะครับ แล้วก็ยังมีการประมวลผลบนคลาวด์แบบส่วนตัวที่ทำให้ Apple Intelligence เนี่ยสามารถจัดการงานที่ซับซ้อนมากขึ้นได้บนคลาวด์นะครับ โดยที่ยังปกป้องความเป็นส่วนตัวของลูกค้าด้วย แล้วก็ มันจะไม่มีการจัดเก็บข้อมูลของลูกค้านะครับ แล้วก็จะใช้ข้อมูลเหล่านั้นนะ กับคำขอของลูกค้าเท่านั้น อีกทั้งยังแตกต่างจากคู่แข่งที่มีการสมัครสมาชิกเพื่อปกป้องข้อมูลนะครับ ของ Apple ไม่ต้องนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติ Apple Intelligence เนี่ยใช้งานฟรีนั่นเอง จริงๆใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นเครื่องรุ่น ใหม่ค่อนข้างจะเกือบล่าสุดซะหน่อยก็คือ iPhone 15 Pro iPhone 15 Series แล้วก็ 16 Series นะครับ แล้วก็เครื่อง Mac ที่ เป็น Mac OS Sequoia เวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องเป็นชิปตระกูล M ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องที่อัพได้แล้วก็ไม่ใช่ชิปตระกูล M จะใช้ได้นะครับ ทีนี้ มาคุยกันต่อในเรื่อง Mac นะครับ เครื่อง Mac เนี่ยมันจะมีแอปอันทรงพลังมากมายอยู่แล้วนะครับบน Mac เนี่ย เนื่องจากว่า Mac ที่มี Apple Silicon เนี่ยมีมานานหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีหลายหมื่นแอปที่ปรับแต่งมาลงตัวแล้วสำหรับ Apple Silicon เหล่านี้ด้วย แอปเหล่านี้เนี่ยจำนวนมากเนี่ยใช้ AI บนอุปกรณ์หรือบนคลาวด์เพื่อทำงานจากอัจฉริยะต่างๆ ได้ด้วยการแตะหรือคลิกแต่ละปุ่มนะครับ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับแอป แล้วก็คุณสมบัติด้าน AI เพิ่มเข้ามาได้นะครับ ทีนี้คุณสมบัติที่เราควรจะ นำความทรงพลังไปบอกต่อลูกค้าเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยแอป ตัวอย่างเหล่านี้นะครับ ก็คือ Smart Conform นะครับ ใน Final Cut Pro ตัวเนี้ยมันจะเป็น จะเรียกว่าอะไรดีเรียกว่า plug-in ก็ได้มั้งครับ ก็คือมันจะวิเคราะห์แล้วก็จัดเฟรมวิดีโอใหม่ตามตำแหน่งขององค์ประกอบสำคัญ เช่นใบหน้าแล้วก็ส่วนที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ จึงสามารถทำสิ่งต่างๆได้ง่าย เช่นการแปลงวิดีโอแนวนอนเป็นแนวตั้งเพื่อใช้กับโซเชียลมีเดียพวกนี้นะฮะ ถัดมาที่ขาดไม่ได้เลยที่ Apple เนี่ยอวยกันตลอดแล้วเราก็ต้อง ส่งเสริมการขายในจุดนี้ด้วยนะครับ ก็คือ Microsoft 365 นั่นเอง เนื่องจาก Mac ที่มี Apple Silicon เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง AI บนอุปกรณ์แล้วก็ AI บนคลาวด์นะครับ คุณสมบัติอย่างเช่น ตัว Copilot สำหรับตัว Microsoft 365 เนี่ยมันจะทำงานได้ราบรื่นบน Mac นะครับ แล้วก็ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อใช้แอป Microsoft เช่นพวก Excel แล้วก็ PowerPoint นะครับ มีส่วนช่วยให้สายพิมพ์งานสายไม่ เล่นเกม สายไม่ Entertainment นะครับ ก็ยังสามารถใช้ Apple Intelligence เนี่ยช่วยในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเป็นทีเด็ดอีกตัวหนึ่งที่ ผู้ใช้ User ต่างๆ ซื้อเครื่อง Mac ไปเพื่อใช้งานนะครับ ก็คือ Lightroom และ Photoshop นั่นเอง มันมีเครื่องมือสร้างสรรค์ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ปรับแต่งรูปภาพได้นะครับ แล้วก็เทคโนโลยี AI บนคลาวด์อย่างตัวFirefly ตัวเนี้ย มันจะได้รับการผนวกรวมเข้ากับทุกแอปของ Adobe บน Mac นั่นเองนะครับ Firefly เป็นเหมือน ส่วนเสริมของโปรแกรมตระกูล Adobe เขานะครับ ก็จะใช้ร่วมกับ Adobe Creative Cloud ด้วย สุดท้ายก็จะเป็นคำถามปลาย topic นะครับ ก็เขาถามเกี่ยวกับว่าข้อความใดถูกต้องเกี่ยวกับการใช้ Mac สำหรับ AI นะครับ คำตอบที่ถูกก็คือ Apple Silicon เนี่ยได้รับการปรับแต่งมาอย่างตัวเพื่อจัดการงานเกี่ยวกับ AI และ ML ที่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ Mac ทุกรุ่นเนี่ยมาพร้อมคุณสมบัติของ macOS ที่ชาญฉลาดอยู่แล้วนะครับ สัปดาห์นี้ยาวหน่อย สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ